เป็นสแตนเลสแบบดีเลย
มันจุปุ๊บมันเวี่ยง
ใช้เครื่องบรรจุไงมันแรงเหวี่ยงอ่ะมันทำให้เป็นรู
เวี่ยงมันทำให้เกาะอยู่ตรงริม
เป็นสุญญากาศด้วย
ใช่เราไม่ได้ขี้โกงอะไรหรอก
อืม
แค่เป็นรูให้เป็นรู
บางคนไม่เข้าใจหาว่าพี่ยาขี้โกงใส่เฉพาะข้างๆครับพ่อ
ครับ เอา
ให้ดูน้ำหนักครับแล้วน้ำหนัก
ให้ดูน้ำหนัก
<laughs> ดีนะเขาก็มีสิทธิ์คิดนะ
ไปวันนี้มากันเยอะๆก็คือถ้าซื้อเยอะ 1,000 กระปุกเหลือ20 บาทนะวันนี้ มาเลยนะจัดโปรโมชั่นพี่ยาเลย
จากกระปุกละ28 บาท
เหลือถ้าซื้อ1,000 กระปุก 20 บาท
เหลือ 20 บาท
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง31 ตุลาคม
โอเค31 เดือนหน้า
ไป
นี่เป็นแพ็กเกจใหม่ล่าสุด
เราจะจัดโปรแต่ละเดือนไม่เหมือนกัน ให้มาดูเอาโปรแต่ละเดือนนะไม่เหมือนกันนะ
อืม
ไป ได้พี่ยา
เป็นความลับ
ไม่ความลับหรอกเดี๋ยววันหลังค่อยพาไป
อันนี้เป็นกระปุก แบบใหม่นะครับ ราคาถูกนะครับ
ต้องรักษาความสะอาดอย่างดีโอเคเยี่ยมมาก
ได้นะ